สำหรับ ฟาร์มที่เลี้ยงโดยใช้อาหารเป็ดนะครับ ไข่ก็จะใหญ่แบบนี้นะ ใหญ่แบบนี้นะครับ ถือว่าใหญ่มากทีเดียวนะครับ นี่ครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ใหญ่แบบนี้เลยนะ ใหญ่ถ้า เอาไข่มาจ่อที่กล้องในบังหัวมิดเลย <laughs> ครับ แล้วก็ทุกตอนเช้านะครับ ฟาร์มเป็ดนะครับ ก็จะเอาไข่มาทำความสะอาดนะครับ โดยใช้ฝอยขัดหม้อนะครับ จะไม่ใช้น้ำนะครับ ถ้าใช้น้ำนี่ไข่ก็จะเสียง่ายนะครับ
เสียง่าย
เสียง่ายเน่าเร็วนะครับ นี่ครับ ไข่ที่สมบูรณ์ก็จะเต็มเบ้าแบบนี้นะครับ
เสมอ
สำหรับไข่สีขาวและไข่ สีเขียวนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ไม่ได้ต่างกัน
สีมันเป็นอย่างนี้
เป็นธรรมชาติของเป็ดนะครับ ไม่ใช่ว่าคนละสายพันธุ์แล้วไข่คนละสีนะครับ เดี๋ยว ต่อไปนะครับ ผมกับคุณป้ามาลีนะครับ จะพาไปดู เป็ดที่กำลังไล่ทุ่งอยู่นะครับ ก่อนที่เป็ดจะมาเลี้ยงเข้าฟาร์มได้นะครับ เขาต้องไล่ทุ่งนะครับ การไล่ทุ่งเนี่ย ประโยชน์ก็คือประหยัดต้นทุนนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุน เพราะถ้าเราเอามาเลี้ยง อายุ1 เดือนถึงอายุ5 เดือน โดยการขุนอาหารเนี่ยมันจะสิ้นเปลือง งบประมาณมากๆ เดี๋ยวลุยกันไปเลยครับ พาไปดูเป็ดไล่ทุ่งครับ
จริงนะทางนี้ปัดได้นะคะแนนไก่
กล้องตามมาเลยครับ ถ้าเป็ดไล่ทุ่งเราเลี้ยง ใช้คนเลี้ยงกี่คน ถ้าเป็ดจำนวนมากก็ใช้คนเลี้ยง2 คนนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ทางเราอยากทราบว่า เป็ดที่ให้เล่นน้ำกับ ไม่เล่นน้ำนี่ แตกต่างกันไหมครับ
มันต้องเล่นน้ำกินอาหารไม่กินน้ำ
กินอาหารต้องกินน้ำด้วยนะครับ แต่ละตัวต้องได้เล่นน้ำด้วย
ถ้าไม่ได้กินแล้วมันไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ
ไม่กินน้ำ
ให้กินน้ำแต่ว่าไม่ต้องเล่นน้ำเป็นไง
มันก็ไม่ดีหรอก
ไม่ดี
เพราะว่าตัวเล็กเล็กมันอยู่ไม่ได้
อ๋อแบบนี้จะสวยกว่า
อ่า
ครับนี่เป็นความรู้นะครับที่เจาะลึกเลยนะครับตามผมมาครับ
มาวันนี้ รอดนะ
กล้องตามมาเลยครับ ไป